เพื่อนหน้าขาวแต่เราหน้าดำไม่กระจ่างใส มีฝ้าจุดด่างดำมาวันหนึ่งเพื่อนแนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ยี่ห้อ ชินคอต้าบายซีดีไปดูกันว่าระหว่างที่ทดลองทานสามสัปดาห์นี้ จะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดไปชมกันเลยค่ะ วันละสองเม็ดก่อนนอนนะคะ ชินคอต้าบายซีดีสารสกัดจากธรรมชาติ มีคอลลาเจนไตรเพปไทด์น้ำมันอะโวคาโด ที่ช่วยให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่ง ลดฝ้ากระจุดด่างดำให้ผิวกระจ่างใส อยากผิวดีขึ้นภายใน สาม สัปดาห์ ลองทานดูสิคะ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมคะ พอทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ชินคอต้าบายซีดีนะคะ จะมีความแตกต่างจากสัปดาห์แรกนะคะ พอทานครบ สาม สัปดาห์แล้วดูหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะ ผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้นกระจ่างใสนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อตัวแทนจำหน่ายของบริษัทค่ะ